มาวันนี้ผมอยากจะแนะนำเรื่องของการทำไฟฉายนะครับ คือ ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจดี แล้วก็มันไม่มีอะไรซับซ้อน ตัวที่ผมทำนะฮะล่าสุดก็คือตัวนี้ จริงๆผมก็ทำแบบนี้มาหลายตัวแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ดี มีขนาดเล็กนะฮะความสว่างสูงถือว่าสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะยืดหยุ่นทำอะไรกับมันออกแบบอะไรกับมันเพิ่มเติมได้อีกเยอะนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยใช้หลอดแบบสามมิลลิเมตรหลอดกลมนะฮะ ทั้งหมดสามสิบหลอดนะฮะก็เป็นขนาดหกคูณห้าหลอดนะครับ ก็คือแถวเรียงก็คือคอลัมน์นี้ก็หกหลอด แล้วก็ แถวโลนะฮะแนวโลก็ ห้าหลอดนะฮะรวมก็สามสิบหลอด แล้ว ก็เอารังถ่านแปะนะฮะแล้วก็ต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน ตัวต้านทานเนี่ยที่ผมใช้ก็เป็นขนาดสิบโอห์มสามตัวต่อขนานกันเลย จริงๆก็คือ สามจุดสาม โอห์มอะค่าความต้านทานสิบโอ สิบโอห์มสามตัวขนานก็คือ สามจุดสาม เพราะว่าผมต้องการกระแสอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยมิลลิแอมป์นะครับพอใช้ค่าตรงนี้มันก็อยู่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์นะครับสี่ร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์หลอดสามสิบหลอดนี่ก็คือหลอดมันก็ประมาณสิบกว่ามิลลิแอมป์นะครับซึ่งกระแสใช้งานตามสเปคของมันอยู่ที่ยี่สิบมิลลิแอมป์ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่ปลอดภัยแล้วก็ มันมันไม่ร้อนมากแล้วก็ มันจะทำให้ แอล อี ดี มีอายุการใช้งานที่ ยืนนานนะอย่างหนึ่งก็คือปริมาณแสงก็เหมาะสมดี อีกอย่างหนึ่งที่ผมใส่เข้ามาก็คือตัวตะขอนะไอ้ไม่ใช่เป็นขั้วนะฮะ ขั้วที่สามารถจะต่อกับ อย่างอื่นภายนอกเช่นผมต้องการจะ control นะฮะมี driver มา control อาจจะทำเป็นไฟกระพริบ หรือทำเป็น stroboscope หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นนะฮะแล้วแต่ นะฮะ เราสามารถที่จะ ให้เพิ่มอะไรกับมันฟังก์ชันของมันได้อีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งประโยชน์เล็กๆของตัวนี้ก็คือมันเป็นขาตั้งได้นะฮะก็คือมันจะช่วยค้ำ มันเป็นขาที่สามนะไม่ให้มันกระดกมาข้างหน้า เพราะว่ามันน้ำหนักถ่วงของมันเนี่ยส่วนนี้มันจะทำให้กระดกได้ง่าย แล้วก็ด้านหลังนะก็จะติดแม่เหล็กเอาไว้ซึ่งจะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะฮะเนี่ย ตัวนี้ดูดค่อนข้างแรงนะฮะ ปึ๊กเลยถ้าตอกเหล็กทั่วไปนะฮะแน่นมาก นะฮะ ไม่หล่นง่ายๆนะครับ บางทีเนี่ยดึงออกมาเนี่ยผมใช้กาวซิลิโคนทาไว้ ต้องต้องค่อยๆดึงนะครับ ไม่งั้นบางทีเนี่ยหลุดเลย นะ แต่โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยหลุดอ่ะ เพราะว่ากาวซิลิโคนเองก็มีความแน่นสูง กาวตัวนี้เป็นกาวที่เหนียวมากนะฮะ ใช้สำหรับประเก็งรถยนต์ได้เลย อุณหภูมิใช้งานมันอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ฉะนั้นมันมันออกแบบมาสำหรับความทนทานอยู่แล้ว โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือ ไฟฉายที่ผมออกแบบนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้เอยใช้ให้ดูนิดนึงก็ได้ มันเป็นอันนี้ก็เรียก ไฟฉายธรรมดานะฮะ ก็แต่ว่า ไม่ไม่ถูกเท่าไหร่ ตัวหนึ่งก็เกือบพันบาทอะ แต่ตอนนั้นผมผมได้มา มีคนให้ผมมา ความความสว่างของมันก็โอเคเจ็ดสิบห้าลูเมนนะ ตัวนี้ วัดจริงๆไม่กี่ลูเมน แต่แต่แต่ว่าใช้งานจริงสว่างมาก สว่างกว่าตัวนี้เยอะนะครับ ผมเคยทำแบบนี้แล้วใช้กับ หลอดไอ แอล อี ดี ยี่ห้อนี้ไฟฉายยี่ห้อ ซี ดี Lenser เนี่ยฮะ แต่เป็นรุ่นใหญ่รุ่น ที เจ็ด นะฮะ พังละ นะฮะ เนี่ยเหลือแต่ instruction sheet ก็ สามอันนี้สองร้อยลูเมนนะฮะ ตัวหนึ่งก็ สามพัน บาท แล้วปัญหามันก็คือไอ้ฐานที่ใส่ตัวโมเดลเนี้ยฐานมันไม่ดี ที่จริงฐานยี่ห้อดีฮะ ยี่ห้อดังเลย แต่ว่าใช้ไปใช้มามันซีลมันรั่ว น้ำมันออกมากระจายอยู่ในนี้นะครับ ก็แกะไม่ออก ก็เสียไปเลย ก็เสียได้เหมือนกันนะแต่โชคดีคือเป็นเป็นของกำนันได้มา ไม่ได้เสียตังค์ก็เลย ไม่ไม่โศกเท่าไหร่นะฮะ ถ้า ซื้อเองผมคงไม่ซื้อนะฮะ เพราะมันเกินไป ทำเองดีกว่า สุดท้ายก็ได้ตัวนี้มา เดี๋ยวจะลองให้ดูคร่าวๆนะฮะว่าเป็นยังไง นะ เดี๋ยวมีการลองอีกทีนะฮะ จะเห็นชัดกว่านี้ อันนี้ให้ให้ดูเฉยๆนะฮะ ดูจริงๆจะเป็นเป็นไฟฉาย Energizer นะฮะ เทียบกันดู ลองปิดไฟให้เห็นชัดเจนขึ้น นะฮะ ความสว่างต่างกันเลย มือบังขอโทษที เนี่ย ฉะนั้นผมว่ามันก็คุ้มราคานะทำเอง ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะฮะ ใช้ได้ทนดี เพราะว่า ปกติคือที่ใช้ก็คือใช้ ในที่ที่มันไม่ได้ สมบุกสมบันน่ะ แล้วก็ ไม่ ไม่ได้ใช้บ่อยมากนัก คือใช้ฐานธรรมดามันก็อยู่ได้หลายเดือนน่ะ สี่ห้าเดือน นะฮะ ทีนี้ ถ้า ถ้าต้องการที่มันใช้ได้ ยาวกว่านั้นคือใช้ใช้หนักๆใช้บ่อยๆด้วยผมก็ทำอีกแบบหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นแบบหนึ่งที่ทำ เอ่อจะมี converter ติดอยู่เป็น converter สามจุดสาม โวลต์นะครับ เอ่อเป็น ไอ ซี converter จากโลม ข้อดีของไอ้ตัวนี้ก็คือมัน เอ่อรับแรงดันต่ำสุดมันอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่ โวลต์ที่ผมทดสอบดูนะฮะ ก็คือสมมุติว่าแบตเตอรี่คุณใช้ถ่านชาร์จ ก้อนหนึ่งมัน หนึ่งจุดสอง โวลต์อ่ะสี่ก้อนก็ สี่จุดแปด นะฮะแต่พอแรงดันมันตกลงเหลือเหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์เนี่ยถ่านชาร์จปกติแรงดันตกไม่มากนะฮะไฟไฟก็เกลี้ยงละ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ โวลต์เนี่ย ถ้าคือไม่อยากให้ตกมากไปกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เพราะว่าถ่านเองก็จะเสื่อมเร็วมากขึ้น แต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันรับที่แรงดันขนาด สี่จุดสี่ โวลต์ได้ ก็มันก็เลยใช้งานได้ดี ก็เวลาเลือก converter สมมติว่าคุณอยากทำแบบนี้นะ คุณต้องเลือก converter ให้ดีนะฮะ เพราะหลายๆรุ่นเนี่ยมันต้องใช้แรงดัน input นะขนาด เจ็ดแปด โวลต์ ก็คือคุณต้องใช้ถ่านที่มันใหญ่กว่านี้ มากกว่านี้นะครับ ดังนั้น อันนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ละนะ หลอดก็เป็นหลอดกลม ห้า มิลลิเมตรนะครับ ความสว่างเนี่ยตัวนี้มันจะ โดยโดยสเปคมันจะสว่างกว่าแบบเดิมไม่แน่ใจ สองสาม เท่าอ่ะ ของเดิมเนี่ยมันสเปคหลอดมันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น มิลลิแคนเดล่านะหรือ สิบ แคนเดล่าก็ได้ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น สามสี่หมื่นแคนเดล่าป่ะ สามสี่หมื่นมิลลินะพูดผิด นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูจาก Data Sheet เดี๋ยวผมแปะมาก็ได้นะครับ น่าจะบอกไว้ เพราะผมไม่ได้ดูนานละ โอเค ถือถ้าถ้าคุณใช้บ่อยเนี่ยทำแบบนี้มันจะดีกว่า ติดแม่เหล็กเหมือนกันนะเนี่ยดึงหลุดละ เพราะแม่เหล็กมันแน่นมาก นี่ติดขนาดติดไม่เต็มที่นะมันยังแน่นได้ขนาดนี้เลย ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยตรงตัว converter นะประมาณเกือบเกือบร้อยบาทเหมือนกัน แต่ส่วนอื่นก็ราคาก็ไม่หนีจากตัวตัวนี้เท่าไหร่ นะ ราคาใกล้เคียงกันก็คือจะแพงมากที่สุดก็คือแบตนะตัวนี้น่าสิบห้าบาท ตัวนี้ยี่สิบบาท ทีนี้ถ้ามันเสียเนี่ยมันก็เปลี่ยนได้ง่ายนะสมมุติว่าถ่านคุณเน่าอะไรอยู่ภายในเนี่ยคุณก็ถอดถ่านออก ถอดรังถ่านเปลี่ยนรังถ่านใหม่สิบห้าบาทจบละนะอาจจะถอดแบบแม่เหล็ก ถอดอันนี้ออก หรือบางที ตัวต้านทานเสียแต่อันนี้ผมผมทำให้ ใช้กาวซิลิโคนนะฮะแบบที่ทาข้างหลังเนี่ยแม่เหล็กเนี่ยติด ติด ระหว่างแผง แอล ซี ดี กับตัวรังถ่านก็แน่นนะฮะฉะนั้น เวลาคุณถอดซ่อมอาจจะยุ่งยากนิดหน่อย นะก็เพราะปกติมันไม่เสียมันไม่มันไม่มีอะไรให้เสีย แค่ตัวต้านทานกับหลอดเองโอกาสเสียมันน้อยมากๆนะฮะ เเดี๋ยวนี้ลองดูอีกที แสงตัวนี้จะต่างจากตัวเมื่อกี้คือมันจะพุ่งกว่า นะแสงเพราะว่าอันเนี้ยมุมกระจายตัวนี้มุมกระจายแสงอยู่ที่ยี่สิบห้าองศา แต่ตัวนี้มันอยู่ที่สิบห้าองศานะฮะสังเกตดูดีๆมันจะ มันจะแคบกว่า นะ แล้วถ้าลองเทียบกับ ซี ดี Lenser ดู นะ หายไปเลย ด้อยเลย เดี๋ยว เอากล่องมาวางดู เห็นชัดขึ้นนะ เห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของแสงแต่ละแบบ ไว้ค่อยดูอีกทีนะ ผมจะถ่ายให้มันระยะไกลขึ้นนะฮะ ผมมีไฟฉายอยู่สามตัวนะครับตัวแรกเป็นตัวที่ผมซื้อมานานละเป็นของ Energizer นะครับก็สภาพมันก็ยางอะไรก็เปื่อยแล้วก็สวิตช์เสียแต่ว่า มันยังทำงานได้ดีนะฮะก็แบตเตอรี่มันจะเป็นแบบขนาดไซส์ดีก็คือไซส์ใหญ่ สองก้อน ดังนั้นความสว่างของมันก็ใช้ได้อยู่เลย นะครับ อันที่สองนี่ก็จะเป็นไฟทำเองนะครับเพิ่งทำเสร็จนะเอาไว้ใช้ในงานทั่วไปนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็จะเป็นไฟใช้ทำเองเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็คือมีตัว converter ซึ่งจะจะแปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งมีขนาดสี่ก้อนเนี่ยให้เรือไฟ เข้าตัวหลอด แอล อี ดี อยู่ที่ สามจุดสาม โวลต์นะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถที่จะใช้ได้ทั้งถ่านชาร์จแล้วก็ถ่านธรรมดาโดย performance ไม่แตกต่างกัน เพราะว่าถ่านชาร์จกับถ่านธรรมดานี่ แรงดันมันไม่เท่ากันนะครับถ่านชาร์จมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง โวลต์ถ่านธรรมดามันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ข้อดีอีกอย่างของตัวนี้ก็คือแรงดัน ความสว่างของไฟเนี่ยมันจะสม่ำเสมอตั้งแต่ต้นแล้วจนกระทั่งไฟ หมดเกลี้ยงถ่านไฟฉายนะครับเพียงซึ่งจะไม่เหมือนกับสองตัวนี้ที่มันต่อตรงนะฮะไม่ผ่าน converter ไม่มี converter เนี่ย มันจะ แสงมันจะลดลงเรื่อยนะครับตามระยะเวลาเพราะว่าแรงดันของแบตเตอรี่มันจะตกลงเรื่อยๆตามความเสื่อมสุดท้ายแสงก็จะรีลงรีลงนั่นเองนะครับ มาดูความสว่างของหลอดไฟ Energizer นะครับ อันนี้เป็นความสว่างของหลอดไฟ Energizer นะ ต่อมานะครับก็จะเป็น หลอดไฟทำเองแต่ยัง ยังไม่มีอินเวอร์เตอร์ นะครับ อันนี้ นี่คือลักษณะของหลอดไฟไฟที่ทำเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ไฟที่เป็น มีอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ จะพบว่า ผมจะใช้หลอดที่เป็นลักษณะแสงค่อนข้างพุ่งนะครับ มีการกระจายน้อยกว่า แต่ก็ยังมีการกระจายมากกว่าหลอด Energizer นะครับ แล้วก็มีความสว่างสูงกว่าด้วย ต้นทุนที่ผมใช้นะครับไฟที่ไม่มี converter นี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบบาท ส่วนที่มี converter นี่ก็จะอยู่ประมาณไม่เกินสองร้อยนะครับ โอเคครับ